มอบรางวัลนะครับ เชิญสาวสวยของเราได้เลยครับ โอ้มีคุณตูนด้วยนะครับ
โอ้โห
ไงบ้างคะ
เชิญครับ
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะให้พี่ตูนพักก่อนเจนนี่ขอน้ำให้พี่ตูนหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โหเหนื่อยนะครับ <laughs> พี่ตูนของเราเล่นเอาหายใจไม่ทันเลยนะครับ คุณหญิงเล่นจู่โจมเข้าไปแบบตัวต่อตัวขนาดนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
สนุกมากครับ
เล่นเอา
นอนเพิ่งเสร็จคอนเสิร์ตเมื่อคืนสี่ทุ่มแล้วก็เดินทางมาเลยได้นอนไปชั่วโมงหนึ่งแล้วได้เวลาเวลาดีเวลาดีครับเวลาดี
พี่ตูนคะความรู้สึกตอนที่บอกว่าชนกำแพงเนี่ยพี่ตูนรู้สึกยังไงบ้างคะ
หมายถึงอะไรนะครับ
มาราธอนมาราธอน
ชนกำแพงคืออะไรครับ
หลังชนกำแพง hit the wall
ไม่รู้ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
ไม่เคยได้ยินใช่ไหมเพิ่งผ่านความรู้สึกนั้นมาอยากจะฝากอะไรบ้างไหมคะพี่ตูนฝากถึงคนอื่นที่ยังไม่เคยวิ่งมาราธอนนะคะ
เพราะจริงๆแล้วไม่ว่าจะระยะไหนก็ลองดูครับมันมันไม่ยากไม่ไม่ยากแค่รองเท้าคู่เดียวออกวิ่งได้เลยหน้าหมู่บ้านก็ได้ลองลองเพิ่มระยะของตัวเองลองท้าทายตัวเองดูว่าเอ่อเราจะทำมันได้มากน้อยแค่ไหนผมว่าแต่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องถ้าได้ลองแล้วต้องติดแน่นอนเหมือนผม
พี่ตูนคะพี่ตูนมาจอมบึงมาราธอนครั้งนี้ค่ะประทับใจอะไรมากที่สุดคะ
ผมว่าทุกครั้งเลยครับเรียกได้ว่าประทับใจกองเชียร์แล้วก็บรรยากาศโดยรวมของของที่นี่ครับ
ค่ะก็ขอบคุณพี่ตูนมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยังแบบยังเหนื่อยอยู่ยังไม่ค่อย
สุดยอดมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้สาวๆของเราจู่โจมไปหาพี่ตูน <laughs> Bodyslam นะครับพี่ตูนบอกว่ายังเหนื่อยอยู่เลย อันนี้ขนาดพี่ตูนนะ
เวเวลา เวลาสุดยอดเลยนะครับครับ
ครับอาจารย์ครับขนาดพี่ตูนยังหอบขนาดนี้ถ้าเป็นผมเนี่ยวิ่งเข้าเส้นชัยสงสัยจะไม่คุยกับใครเลยนะครับหลับอย่างเดียวเลย
สิ่ง สิ่งที่เรา